อะไร
เอาไหมเราอะ
ใช่ เอมมี่ ไม่ใกล้ให้ดู ไม่ใกล้ดูอื้อหือ
เอาไว้นี่เจเรือเอาไปกิน
ไม่ไปไป
โอ้โห
ถือไปทอนของให้มันไม่ต้องถือไปเยอะ
ข้างหลังดูหันหลังมาดูหันหลังมาดูปาดพิลึกน้องค่อย
ตักตักตักหลังเลยเหรอ
อืม
ตัก
พิลึก
อ๋อ เปิดหลัง ตักหลัง
ข้าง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 ๆมันเอาข้างข้างๆพิลึก
จากข้าง
อืม
โอ้
เอินว่ามียิงมีลาย เอาใครจะกินน้ำบ้างเดี๋ยวไม่เกียกินนะ
โอ้
ไปแล้วนะ
จับมาให้เจ้าด้วย
นั่งเรือไป แล้วเมื่อกี้ให้กูนั่งมาทำไมวะ
เออ ไม่ให้เราฝั่งนู้นนะ
ไม่
พี่ครับ ผมกลัวเรือครับ
เมื่อกี้อะ <coughs> ครับ
เนี่ยมันได้มันมันเสียบเพราะมันแหงนไง
ไป
ๆมาเทลงนู่นเลย
เออเวลาขึ้นนะโอเคเวลาลงก็เนี่ย
มันน้อยโพด เอมมี่ ใส่เต็มหลังโลก
บอกแค่นี้ก็จะตายแล้วบอกงั้น
ออกเยอะ
เวลาความดันยินได้นั่นเลยไม่ได้เอามาตัวเลยเสียมัน
นะครับ
หากินแรง
เอาไปไหนละอ๋อนี่ที่ใส่ปลาใช่ไหม
ฮะ
นี่ที่ใส่ปลา
ใช่ใช่ใช่ข้องเขาเรียกข้อง
ข้อง โอเคข้องครับอะไรวะ
ข้อง อันนี้เคลื่อนว่าของ
นี่ครับข้องครับ ที่ใส่ปลา
อันนั้นเคลื่อนว่าแยง
แยง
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 แยงแยง
แยง แยง
อ่า อันนั้นคลอง อันนั้นแยงเคลื่อนว่าสิไปซ่อนไปซ่อนป่าฮะ
สักนี่เจ็บไหม ถามเขาสักเขาเจ็บไหม สักว่าอะไร
อ่านไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของฉันความหมายมัน
อาย
อ๋อ ที่ว่า
เขา
บอกเราไม่มีใครไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของฉัน เธอจะสักทำไม
ไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของฉัน
แล้วสักทำไม แล้วสักทำไม โอ้ยเนาะเจ้าก็ดี
บัดนี้ค่อยสินั่งไปเด้อให้สิเจ้าพายเด้อ
อ่าน
นั่งเด้อบัดนี้เด้อ
มามา
เอาแห้งยานอยู่นะเดี๋ยวนี้
อืม
เรียนให้เรายานนะ
ไปหาป่ากินแรง
โอ้เนี่ยมองไอ้ใส่
เอาแยงไปสอน
ไปครับ ตอนนี้เราจะไปหาปลาครับ น้องเอมมี่จะพาเราไปหาปลาโดยการใช้ไอ้นี่ ผมไม่รู้จักอะไรครับ มันคือไอ้นี่
แยงแยง
แงงแงง
เออบ่แม่นสวิงเลย
ไม่ใช่สวิงครับแยงครับ
แยง
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะได้ปลากันไหม
อืม
อืมเรือเจ๊โอ้
เอมี่จะสิพายวะ
บ่เอามาคุยกันก็ได้
ไอ้นี่แล้วพายสนะ
มาคุยกันก็ได้
โอ้ย สิไว้ใจบ่เนาะน้องข่อย
โอ้ย ไปไปไปเดี๋ยวไปดูสาวๆพายเรือ
อืม
ไม่เคยเห็น
อาจจะไปดูอ่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายพายเรือนะ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ผู้ชายพายเรือครับ อันนี้สาวๆพายเรือครับ
อืม อืมห่วยเอาไวๆเข้านี่ทำอะไรอยู่
มาขึ้นขึ้นขึ้นไว้ใจค่อยไว้ใจค่อย
อ่า ไว้ใจค่อยครับ ขึ้นขึ้นผู้โดยสารขึ้นครับ
โอ้อันนั้นที่บนลงน้ำเลยบ่
เดินไป
อ้าว
บ่เชื่อใจไปใส่น้ำอ่ะ
เจ้าแหละ เออ
ราชีได้ใจ
ไปเข้าไป
แล้วเข้าไป
ที่บนลงน้ำเลยบ่เลยนะนะ
อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยว เคยพายไหม เคยพาย
ใช่
เดินไป
รอบไหม
ค่อยก่อนเด้อ
ไปเลย
อันวันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้นะ ไปแล้วไปแล้ว
บุไปเลยบุไปไม่เห็น
มันคาแกล้งระบาดนี่
เออมาฟ้า
หนังดีทึกหนังดี เออ นั่นแหละ ไป
เราบอกเอาเสื้อชูชีพไปน้ำ
มีเหรอ
ว้าวว่าหล่มเฮือเหรียญ
มือเจ้ามือมาละมันนี่เด้อมา
มือคืออะไร
ถอน
อ๋อขอน
เมื่อกี้นี่มีไม้
ไม้ไม้
แต่ไม้จะโดนมือพี่เขา
อ๋ออยู่คำเห็นบนเลิกเขามีเลิก
เอาเก่งมองกล้องเอากูถ่ายรูปให้ ไอ้ไอ้นี่เอ็นว่ะเอ็นอ่าเออ
เอาซื้อมาค่อยมายุผิดที
อ่าโอเคใส่สีแล้วหนึ่งสอง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยพวกเจ้าเห็นยังบ่เดียวเนี่ย
โอเค
โอ้เบิ่งเบิ่งเราหายใจน้องเราเลยเราเลยยื่นไม้
ไปแล้วครับตอนนี้
เว้ย
แล้ว
ตัดไผ่ดีแม่
อ่า
เอาเฮือขึ้นเครื่องพี่
โอ้
เอมี่ไม่ได้พายช่วยเจ้าเลย อ่าเราบ้าค่อย
ถือไม้พายโซ่ซื่อ
พายเลย
ๆอืม
เออไปได้ไกลนี่
อืม
ผมอยากอยู่ในน้ำสักครึ่งวันครับ
ไป้
เฮ ยเฮ้ย
มึงอยาก
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่จริงเหรอ
หอดฟังแล้วหอดฟังแล้วรอดแล้ว
ไม่ไม่อยากอยู่ในเรือครับ
ลงลง
อีกละ
อ่าไปแล้วแล้วเดี๋ยวพอต่อไปมากไปเรือเนี่ย
เอาเอาเกิดป้าไว้นี่บอกไป
มาไปใช่ไหม?